สวัสดีครับหมอโยจาก Calm Clinic นะครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องยกกระชับใบหน้าเครื่องใหม่ของคลินิกนะครับนั่นก็คือเครื่อง Ultraformer 3 นะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องอุลตราซาวด์ครับผมส่งพลังงานเข้าไปยังชั้นผิวของเรานะครับเกิดความร้อนขึ้นแล้วก็เกิดการยกกระชับใบหน้าขึ้นครับเครื่อง Ultraformer 3 นะครับจะส่งพลังงานลงไปยังชั้น SMAS ที่ใช้ยกกระชับใบหน้าครับพลังงานที่ได้จากเครื่องตัวนี้จะสูงมากกว่า Hifu ครับแล้วก็เสถียรมากกว่าด้วยดังนั้นจึงยกกระชับได้มากกว่า แล้วก็นานกว่าเครื่อง Hifu ครับในขณะเดียวกันแล้วพลังงานที่ได้เนี่ยจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับเครื่อง Ulthera ครับผมดังนั้นแล้วจึงมีราคาที่ย่อมเยามากกว่าเครื่อง Ulthera ครับส่วนใครที่กังวลเรื่องความเจ็บระหว่างการทำนี้หมอบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยยาชาไม่จำเป็นเลยครับ แล้วก็พลังงานที่ได้เนี่ยเนื่องจากมันน้อยกว่า Ulthera นะครับผมดังนั้นแล้วหายห่วงได้เลยครับว่าจะแสบร้อนหรือปวดเหมือน Ulthera เครื่องนี้จะสบายกว่าเยอะเลยครับสำหรับใครที่สนใจเครื่อง Ultraformer 3 นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่ Calm Clinic ครับผมซอยเขาตาโลพัทยาครับ